สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับ เราจะไปเที่ยวอะไรกันครับ
ฮะ
เราจะไปเที่ยวอะไรกันครับ
ไปเที่ยวคลองมะเดื่อกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันอยู่ใช่ไหมครับ
นี่เรากำลังเดินทางกันอยู่ครับ
ครับ
เดินทางไปคลองมะเดื่อครับ
ครับ
ไปขาอยากไปเที่ยวคลองมะเดื่อ
อยากเที่ยวครับ
ทำอะไรครับ
ไปดูปลาไปตกปลา
เล่นน้ำเหรอ
ใช่ครับ
มีอุปกรณ์ยังครับ
เออ มีแล้ว
เราว่ายน้ำเราอยู่นี่ครับ
ครับ
ไปดำน้ำ
ดำน้ำ
นี่มาเล่นน้ำกันที่ไหนครับ
ที่น้ำตกครับจังหวัดอะไรครับ
น้ำตกอะไรครับ จังหวัดนครนายก
ครับ อันนี้คือจังหวัดนครนายกครับ
อันนี้คือ ชื่ออะไรครับสวนอะไรครับ สวนดารา
ที่สวนดาแล้วครับ
อ๋อสนุกไหมครับ
สนุกครับนี่ครับผมเล่นน้ำ
น้องหวานเป็นไงบ้างคะน้องหวานเป็นไงลูก สนุกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่ายน้ำพ่อดูสิ
เนี่ย ถ้าลอยตัวเป็นงูน่ะโอ้โห
โอ้ไหนเรียนมาไงเรียนว่ายน้ำมาไงอ๋อเรียนว่ายน้ำมาแบบนี้เหรอแสมเหรอ เอาเลยอันแน่อันแน่สองพี่น้องสนุกครับ
สนุกครับผมนั่งในน้ำได้ครับนี่ครับนั่งขัดสมาธิครับ
เออ โอ้แน่
ลอยตัวไปกอง บนนู่น
อืม
ก็สนุกเลยครับ
เอ้ย
พี่ครับนี่ครับมีลูกอะไรมาด้วยครับเมื่อกี้
<laughs> โอ้โห
นี่ครับผมลอยตัวครับ ลอยตัว ไปไม่ลอยตัว สนุกไหมสนุก
ให้ดูบรรยากาศนะฮะ สวนดารานครนายก ทางคลองมะเดื่อ
หายไปอ่ะกันนะ
เยอะมากเราเอามาเนี่ยเรามีห่วงยางก็มีห่วงแขนก็มีแม่หยิบมา ที่ห้องป้าไง
ที่เล่นน้ำเขาก็มีสองช่องนะครับช่องในเนี่ยช่องที่เรายืนอยู่นี่คือสำหรับเด็กๆส่วนช่องขวานี่ก็คือคลองหลักน้ำแรง ลึก อันนี้สำหรับสาย hardcore ส่วนนี้ก็บรรยากาศดีครับ เด็กๆเยอะฮะ
อันนี้มันโดดลงมาใส่หลังคา
โอเคครับ